สวัสดีครับ วันนี้ทดสอบกล้องนะครับ ส่งมาจากลูกค้า คุณคมคณิตนะครับ ตัวนี้เป็น Minolta ทั้งคู่นะฮะ นี่ซีรีส์เก้าพัน อาการก็คือ ตัวนี้ มาสภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ก็มีอะไรตรงนี้ไม่ทำงานนะครับ แล้วก็มีพลาสติกหัก แล้วก็ตัวปรับ F ตรงนี้ไม่ทำงานนะครับ เกิดจากกลไกภายในนะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมแล้วนะฮะ ก็ใช้ได้ครับ กลไกปรับ F ก็คือมันจะทำงานแบบนี้ครับ เวลาเราขึ้นฟิล์มไปเนี่ยครับ ตัวนี้จะต้องขยับได้แบบนี้นะครับ แล้วก็รีเซ็ตกลับมาได้ด้วยนะครับ ก็คือจังหวะรีเซ็ตก็คือกดให้สุดครับ ก็จะกลับมา แต่ถ้าเราแตะนิดเดียวเนี่ยก็คือจะ F ก็จะปรับสุดนะครับ หรือเป็นไปตามที่ตั้ง นี่ครับ อันนี้คือจังหวะเช็ค F นะครับ จังหวะรีเซ็ตครับ กดลึก อย่างอื่นก็ปกติครับผมเวลาเรา test เราต้องใส่เลนส์ ผมมีเลนส์ Minolta อยู่ตัวหนึ่ง ก็เอามาลอง ก็ทำงานได้ปกตินะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดู อันนี้เป็น เอฟ สิบเอ็ด นะฮะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวต้องเลื่อนชัตเตอร์ให้ช้าลง เป็นสักสี่วินะครับ ลองดู auto focus ได้นะครับ แต่ตอนนี้ปิดก่อน นี่ครับ นี่ เอฟ สิบเอ็ด นะครับ มันก็จะหรี่เวลาทำตอนแรกมาไม่ทำงานนะหมดนี้ เดี๋ยวไป F ยี่สิบสอง เลยครับ F หรี่สุด อันนี้ครับ F ยี่สิบสอง แล้วก็มี F กว้างสุดนะฮะ ตั้ง สามจุดห้า หรือ สี่ ก็ได้ครับ ก็จะไม่หรี่เลยนะฮะ ตัวปรับ F เนี่ยจะเป็นไปตามเลนส์นะครับ อย่างอื่นก็ทำได้ได้ปกตินะฮะ ปรับ ไอ เอส โอ นะครับ ไอ เอส โอ เป็น ปรับได้ละเอียดมาก ตัวนี้เป็นกล้องโปรสมัยก่อนนะ ช่องมอง ล้างให้เรียบร้อยนะ มีวัดแสงแบบ สปอตแบบเอเวอเรสต์เยอะแยะเลย น่าใช้นะครับตัวนี้ อ๋อ มีปัญหา นิดนึงฮะ ตรงนี้ก็คือว่า บางครั้งนะครับ เอ่อ เราขึ้นฟิล์มเนี่ย จะไม่ได้เนี่ยฮะ ครั้งนี้ก็คือว่าจะลั่นชัตเตอร์ไม่ได้ มันต้อง มันต้องสุด ก็คือมันไม่สุด มันมีเฟืองซี่หนึ่ง ที่มีปัญหาบนนี้ฮะ ซึ่งผมหาอะไรเปลี่ยนไม่ได้ มันบิ่นเฟืองหนึ่งครับ เกิดจาก เราไม่ได้ใส่ถ่านแล้วเราไปฝืนขึ้นชัตเตอร์ นะครับ เจ้าของเดิมน่าจะฝืนมาแรงก็เลย ก็เลยเฟือง บิ่นไปสึกนะฮะ แต่ว่าจังหวะอื่นไม่เป็น หนึ่งม้วนจะเจอประมาณสักรูปสองรูปที่เป็นอย่างนี้นะฮะ ไม่เป็น ไม่ ไม่เจอเยอะนะครับ อย่างอื่นก็จะปกติ คือขึ้นแล้วจะไม่คลึกสุดท้าย ไม่กึบแบบนี้ครับ มันจะเป็นต้องขึ้นซ้ำอีกนิดนึง อย่างอื่นก็ปกติครับ สภาพไม่ค่อยดีแต่ว่าใช้ดีนะครับ ตัวนี้ แนะนำเลย ส่วนตัวนี้ เป็น Minolta อาร์ เอส ที STR หนึ่งศูนย์หนึ่ง พูด ตัวนี้ก็มาจริงๆใส่ถ่านไปใช้งานได้เลยนะ แต่ว่าก็ ติดหนังตรงนี้ให้นะครับ ทำความสะอาดช่องมองเปิดฝามา แล้วก็หล่อลื่นนะครับ กลไกปรับ F ตรงนี้ ตอนแรกมาฝืดนะฮะ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ แต่ว่า ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ไม่ค้าง ไม่ได้ทำเต็มที่นะฮะ ก็ทำความสะอาดช่องมองทำเท่าที่ต้องทำแค่นั้นเอง ตัวนี้ครับ ก็ใช้งานได้ครับ เดี๋ยวส่งคืนให้นะครับ ทั้งสองตัว ใส่ใส่ถ่านให้แล้วทั้งคู่ ขอบคุณครับ